โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ว่างนะจัดอ่ะ
ว่างแล้วจัด
วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
เรากำลังจะทำหม่าล่ากันนะครับตอนนี้
คือวันนี้เนี่ยมันเป็นรายการใหม่ที่แบบไม่รู้ว่ามันจะ on air ได้หรือเปล่านะทุกคน
เราก็ต้องทำได้อยู่ดีครับผม
นั่นแหละครับผมทุกคนนะ
ก็เพราะว่าเราว่างแล้วจัดอ่ะว่างแล้วจัดอ่ะ
ถ้าไม่ว่างนี่ก็ต้องมาจัดนะครับตอนนี้เราว่างมากครับตอนนี้
โอเคครับผมวันนี้ก็มันจะเป็นรายการใหม่นะครับซึ่งเป็นรายการชื่อว่าว่างแล้วจัด EP 1นะครับวันนี้เราจะมาทำหม่าล่าแบบ ไทยบ้าน The Series อ่ะ
แบบบ้านๆอ่ะแบบบ้านๆอ่ะ
ลองดู
บ้านๆครับสไตล์คนเมืองครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาจุดไฟกันก่อนนะครับ
โอเคครับนี่คือขั้นตอนแรกนะครับแล้วนี่คือเตา
ครับผม เตาหั่งโล่ หั่งโล่
นะครับ เตาอะไรนะ
เตาหั่งโล่เตาหั่งโล่
เตาหั่งโล่นะครับผมจริงเหรอวะ
ในบ้านผมเขาเรียกว่าตอโลนะครับ
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นเตาถ่านนะครับเป็นแบบธรรมชาตินะวันนี้เรามาตั้งแคมป์กันนะอยู่ที่ ดอยอิฟโฟโลจานะครับอยู่ที่แบบเยื้องๆกับดาวพลูโตนิดหนึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำหม่าล่าตรงนี้เลยนะครับแล้วเรายังไม่ได้ดังไฟเลยนะครับ
จุดไฟจุดไฟ
จุดไฟครับจุดไฟครับจุดไฟ
เรายังไม่ได้จุดไฟเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาจุดไฟกันดูนะครับว่าเราจะจุดติดหรือเปล่านะครับถ้าเราจุดไม่ติดเราก็จะ
ไม่ทำแล้ว
นั่นแหละครับผม
โอเคครับผม
ไปครับ
1 hour later.
มาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกที่เราจะมาทำวันนี้นะครับ
เรากำลังจะก่อไฟกันนะครับตอนนี้ ผมว่าน่าจะติดอยู่นะครับตอนนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเกียร์นะครับทุกคนนะเรากำลังจะหาวิธีการจุดไฟ
ไฟพี นี่นะได้ละฉัน
ทุกคนครับตอนนี้ก็
ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับตอนนี้โอ๊ย
อุ้ยโทษ โอเคตอนนี้ก็ทำการใส่ถ่านนะครับซึ่งกรรมวิธีในการสร้างถ่านนี้เนี่ยมันเป็น แบบพื้นบ้านนะครับผมเอามาจากป่าอะไรนะป่าอะไรนะ
ป่าระเมาะครับ
ป่าระเมาะซึ่งเป็นป่าที่อยู่ห่างไกลจากโอ้โหดูควันเข้าไปในกล้องหมดเลย
ป่าระเมาะนะครับเป็นพี่น้องกับป่าระแมะนะครับถ้าไม่มีป่าระแมะก็คือไม่มีป่าระเมาะนะครับตัวนี้
มุก เอาอ่ะนี่เป็นมุกที่แพรวๆมากเลยนะครับตอนนี้
ควันนะครับทำลายต่อปอดนะครับดูดและกอดทำลายต่อไต
อียะ
ผมก็
ตอนนี้ผมเตรียมวัตถุดิบของเราพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ผมเพิ่งเสียบเสร็จครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบเสียบนะครับ
สอนเสีย เมืองอะ
โอเคครับผม
ฮะ
รอติดตามกันนะครับผมว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับตอนนี้
อันนี้ผมจะมาทำส่วนผสมการทำหม่าล่ากันนะครับ
โอเคครับ
ใส่พริกไปก่อน
อันนี้มันเป็นพริกหม่าล่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยสปอนเซอร์ไม่เข้าไม่เอาเหรอครับ
ไม่ได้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 ปิดก่อนเลยปิดก่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้ครับ เอาพี่
ใส่มาเลยบอกเลย
แล้วแต่
มาเลยบอก
ตัวต่อไปครับคืออะไร
น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยครับดูสิครับน้ำมันหอยแบบหาจากไหนไม่ได้แล้วนึกว่าโซฮอล์95นะครับ
เรามาเทกันเลยครับ
โอเคครับผมอันนี้คือมันเป็นน้ำมันหอยนะครับซึ่งมันจะช่วยให้มันรื่นนะฮะ
สักนิดนึง พอ
น้ำมันหอยนี่ผลิตมาจากอะไรครับผม
หอยหมี
ได้แล้ว
ครับ
ตัวต่อไป
ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย
อันนี้คือน้ำมันพืชนะครับ
เราไม่มีน้ำมันไงครับเราต้องใส่น้ำมันพืชแทนนะครับ
ตามมีตามอยู่นะครับตอนนี้
อันนี้ครับเปิดยังไงครับจากวันนี้อ๋อ
นะครับ อันนี้เพื่อให้มันลื่นนะครับเมื่อกี้ลื่นน้ำมันหอย
ให้มีความเงาและงดงามนิดหนึ่งก่อนนะครับความเงาและงดงาม
พูดอะไร
ทำให้ว่า ไส้ของเรากรอบนิดหนึ่งครับผม
ต่อไปครับอูมามิครับ
อูมามิครับ
ใส่เยอะๆอันนั้นหล่นนะครับ
อะไร
มันพูดไม่ได้ครับ
ส่วนต่อไปครับคืออะไรฮะ
เสียครับผม
ไม่ใช่ครับรถดี
รถดี
ถ้ารถไม่ดีเราไม่ขับครับ
ถ้ารถไม่ดีเราต้องทำยังไงครับ
ซ่อมครับ
ร้านอะไรครับ
นะ
มีมอเตอร์นะครับ
ร้านแดงกันช่างก็ได้ครับ เดี๋ยวต่อไปครับ
ครับผม
ที่เปิดครับไม่ใช่โคน
เอ้ยอันนั้นมันโคน
ผมว่าเราต้องใส่น้ำมันเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันแห้งจัดนะครับ
ไอ้อะไรนะ
แห้งจัด
ดูเหมือนเธอไม่มีอารมณ์อ่ะมันเป็นยังไง
มันหนืดไปหน่อยช่วงนี้
นะครับถึงจะได้มีอารมณ์ครับผม จะได้เยอะๆถึงจะได้มีอารมณ์
ไปแล้วฮะเจอไปหนึ่งคู่ให้จังหวะนี้หมีอ่ะอันนี้คือเติมน้ำมันพืชเนี่ยทุกคนเพราะว่า
มันเหนียวไปหน่อย
มันเหนียวไปหน่อยนะครับ
หรือว่ามันแห้งเกินไปนะครับ
นะครับชิมนะฮะตอนนี้
ชิมหน่อยครับชิมหน่อย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ย
สุดยอดนะปะ
เดี๋ยว
สุดยอด สุดยอดนี่ก็คือปลายต้นไม้นะครับสุดยอดนะครับ
โอเคครับผมคุณจ๊อบคือตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ไฟของเราเริ่มติดแล้วนะครับ
มัน
แรงไปนิดนึงครับผม
โอ้มันแรงไปนิดนึงแล้วต้องทำยังไงครับ
ไม่ให้ไฟมันแรงไม่ให้เนื้อของเราไหม้ครับผมตอนนี้
รู้สึกเป็นสาระนะฮะจังหวะนี้
สาระเยอะแยะครับผม
เร่งมือครับ <laughs> อันนี้มาจากเชฟแล้ว <laughs> มาครับท่านจ๊อบอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตะแคงครับผม
เอาไปฟาดหัวได้ไหมครับ
เจ็บครับผมไม่ได้
โอเคครับผมใส่ไปเลยฮะคืนนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เนื้อของเราเนี่ยมี layer นะฮะมันเกี่ยวไหมเนี่ย
เยอะเพราะว่าเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
มันเกี่ยวกับชั้นนะฮะ อะไรครับเนี่ยเอามาเลยครับ คือตอนนี้เอ้ยผมต้อง insert ฮะจังหวะนี้ขออันนึงครับ อันนี้คือเนื้อนะฮะไม่ใช่ไส้นะครับมันจะมีไส้แล้วก็มีตับนะทุกคนคือรสชาติมันเนี่ยต้องอูมามิแน่นอนครับ
เพราะว่าเราใส่ผง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทุกคนคือตอนนี้เนี่ยได้ทำการลงไปปิ้งแล้วเรียบร้อยนะครับดูดิ โคตรน่ากินอ่ะ ทุกคนครับคือมี เหตุการณ์
เราเจอ
ไม่คาดฝันครับเราเจอหมาป่าฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะหิวโหยเอ๊ะแล้วหมาป่าทำไมมีข้าวเหนียวติดปากเนี่ย
อะไรติดตา
โอ้โหโอ้ยหูดังด้วย
ทำไมขี้ตาติดจัง
ไม่นะ โอ้โหเหมือนจะไม่อาบน้ำด้วยนะฮะเจ้าตัวนี้ หมาป่าว่ะเฮ้ยมันพันธุ์อะไรเนี่ย
เรามาทำอาหารกันไหมครับ
อ๋อนั่นเลยครับ
เข้าไปเส้นกลุ่มเขาพอกับเฮาก่อนเหรอ
จับ ไอ้ไส้นี่มันสดปะเนี่ย สดปะ
สดแน่นอน
สดละ เรียบร้อยพอแล้ว
หนึ่งดอกครับ
เจอไปหนึ่งดอกนะครับคือไส้อันนี้เนี่ยเอามาจากหมูพันธุ์อะไรนะ
จากฮ่องเต้นะครับ
พันธุ์ฮ่องเต้นะครับมีชื่อว่าพันธุ์อะไรครับเนี่ย
น้ำหมูไอไฟอะ
เอไฟ
น้ำหมูไอไฟนะครับ เพื่ออะไรวะ
นะฮะชนฮะ
ชนแก้วครับผม
อันนี้คือน้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำลำไย
น้ำลำไยน้ำลายใยไหลย้อยนะครับ คือ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามรอให้เนื้อของเราสุกก่อนนะทุกคน กรรมวิธีในการทำเนี่ยคือเราจะปรุงไว้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทาทีหลังนะครับเพราะว่าอะไรครับ
รสชาติมันจะแบบ
มันจะเค็มนะครับ
มันจะไม่ได้เค็ม
มันจะเค็มเหมือนอะไรครับมันจะเค็มเหมือนอะไรครับมันจะเค็มเหมือนอะไรครับ
อีปินะครับ
คือถ้าสมมุติว่ามันสุกเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการทาหม่าล่าลงไปแล้วเราจะมาแบบปิ้งอีกรอบหนึ่งไหมครับคุณแบงค์
รอบหนึ่งประมาณ 1-2 นาทีนะครับ
เพื่ออะไรครับเนี่ยเพื่อมันเป็นมีเดียมแรใช่ไหมครับ
กลิ่นมันหอมครับผม
อ๋อมันได้กลิ่นครับคือการทำหม่าล่าเดี๋ยวทุกคนอาจจะไปกินหม่าล่าตามร้านใช่ไหมครับคือไปกินหม่าล่าตามร้านมันอะไร <laughs> หม่าล่าตามร้านเนี่ยมันจะเจอยังไงครับคือเตาไฟฟ้าใช่ไหม มันไม่ได้กลิ่นแบบธรรมชาตินะทุกคน
นี่ธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่ครับคือตอนนี้เราอยู่ดอยอะไรนะอยู่ใกล้ดาวอะไรนะเมื่อกี้
ดาว ออโตจูนครับ
มึงบอกกูแรปไม่ดี ปิดเอาทูสักที
คนละดอยดูแรปเปอร์เยอะไอ้สัสโหพูดกันไม่ดูกล้องเลยเบน รู้สึกว่าคนนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นปรมาจารย์เรื่องของน้ำอะไรนะน้ำมะขามไม่ใช่
น้ำมะขามป้อมนะครับ
น้ำลำไยนะครับซึ่งเขาเป็นผู้ที่ชำนาญมากสังเกตว่าเขาเนี่ยดูกล้องนี่
ดูตา
ตาลอยฮะตาลอยจังหวะนี้ทุกคนอย่าสงสัยนะว่าทำไมเราถึงมีกลิ่นแบบกลิ่นเมืองอะฮะกลิ่นสาบเมืองอะฮะเพราะว่าพวกผมเนี่ยเป็นคนเหนือนะครับเราอาจจะมีสำเนียงที่ออกเหนือบ้างนะทุกคน
นิดหน่อยครับ
พูดไปพูดมาเจ็บน่องนะตอนนี้
ตอนนี้นะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปพักแป๊บหนึ่งนะครับทาพริกหม่าล่าแล้วก็ย่างประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ความกลมกล่อมก็จะแบบ
ดูเป็นทางการจังวะ
อร่อยเฉยอะแบบอร่อยเฉยอะ
ไม่พูดมากอะครับ
แบบอร่อยเฉยอะ
น้ำลายย้อยเต้ยๆอะ
คืนนี้มันสุกเลยใช่ไหมอะ
รู้สุกแล้วครับผม
คืนนี้มันเป็นไส้นะครับแล้วไส้มันก็
สุกง่ายนิดนึงครับผม
ใช่ครับอันนี้ไส้สุกเรียบร้อยแล้วครับแล้วอันนี้มันเป็นอะไรนะ
เป็นเนื้อหมูครับเนื้อหมูจากฮ่องเต้ครับผม
ฮะ ฮ่องเต้
เราพายเรือไปเอาจากอู่หันครับผม
ไอ้เชี่ยมึงเป็นโควิดปะเนี่ย
เออฮัน โควิดปะเนี่ย
ไอ้สักกูเริ่มหลอนแล้วไอ้เชี่ย
ไป
1 hour later.
ตอนนี้ผมกับจากการกักตัวมาแล้วนะครับ14 วันครับผม
ใช่ครับก็ตอนนี้เนื้อก็ไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห14 วันของเรานี่นานล้ำค่านะครับ
น่าล้ำค่าคืออะไรวะก็อันนี้มันสุกได้ที่แล้วป่ะจ๊อบ
น่าล้ำค่ะ
สุกได้ที่แล้วครับผม
เดี๋ยวเราก็จะทำการทาหม่าล่าแล้วเอามาปิ้งอีกกี่นาทีนะ
1-2 นาทีครับผม
ถามไป4 รอบแล้วนะครับวันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวเราก็เอาเลยป่ะอันนี้มันมีเดียมแรเนี่ยเอาแบบ เนื้อมีเดียมแรป่ะ
พอดีแล้วพอดีแล้วเนี่ย
เอาแบบ
มีเนื้อซิบๆอ่ะแบบโอ้โห
โอ้โห
เยิ้มเยิ้ม
โคขุนน่ะ
เยิ้ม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 
เอาว่ะบาจ๊อบจัดการเลย
จัดไปครับผม
โอเคผมตอนนี้ก็เราจะทำการทาหม่าล่าลงไปที่เนื้อหมูก่อนนะครับมันจะมีเนื้อหมูกับไส้แค่2อย่างนะเพราะว่าเราไม่ได้คิดที่จะถ่ายหรอกครับวันนี้ professional เกิน
มีตับด้วยมีตับด้วย
โอเคเป็นไงมึงบังแสงไอ้จ๊อบ
ผมไม่ได้ขายโรตีนะครับ
มึงบังแสงไอ้สัส
ยังไม่รู้ตัวอีกไอ้สัตว์
โอเคตอนนี้ก็ทาไปทั่วนะครับเราก็ทำมาพอประมาณนะครับไม่ได้ทำมาเยอะนะครับอย่ามาคอมเมนต์นะว่ามันเหมือนอะไรนะทุกคนเดี๋ยวจะกินไม่ลงนะฮะทาได้1อันในระยะเวลาประมาณ8นาทีนะฮะโอเคครับผมในระหว่างที่เรากำลังรอหม่าล่านะครับเราก็จะมาชนแก้ว น้ำ
ลำไยครับ
<laughs> บ้าพวกผมเนี่ยจะไม่กินพวกอบายมุขอะไรต่างๆนะครับมันไม่ดีนะครับทุกคนเราจะกินเป็นจำพวกแบบน้ำมะขามอะไรแบบนี้นะครับ
หรือว่าผลไม้ครับผม
ใช่ครับรู้สึกว่าตามันลอยกับผมอีกนะฮะตอน
ส่วนมากพวกผมจะกินแค่สัตว์ใหญ่กันนะครับสัตว์เล็กจะไม่ค่อยกินครับผม
ใช่ครับผมซึ่งมันไม่ดีนะทุกคนไอ้อย่างวะโอเคนะครับทุกคนในระหว่างที่เราแบบรอที่จะไปแบบปิ้งรอบที่2นะครับเอาเป็นว่าอ่ะชิมไปเลยกว่าน้องพี่
ไม่ไหวเลย
ลองชิมไปอันนึงดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เอาละฮะทุกคนมาฮะ เอาว่ะ เป็นไง เป็นไง
อร่อย
ผมไม่พูดเลยฮะทุกคน
ก็ต้องบอกว่าอร่อยเฉย
เป็นไง
สุดยอดครับผม
มาฮะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับคือจริงๆแล้วมันต้องเอาไปอีกรอบเอาไปอีกรอบคืออะไรวะคือเราต้องไปปิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าผมแบบเอาเลยแล้วกัน เราเปิดร้านเปล่าจ๊อบ
สุดยอดครับพี่
คุณจ๊อบครับคือพี่อยากรู้ว่า เขาเรียกว่าพริกหม่าล่าเนี่ยจุดกำเนิดมันมาจากไหนอ่ะ
ผมว่าน่าจะมาเกิดจากประเทศ <coughs> น่าจะประเทศจีนนะครับ
ในโซนอะไรอะฮะ
ของเต
ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ในตะวันออกเฉียงใต้นะครับจ๊อบคือพี่อยากรู้ไว้ว่ากินหม่าล่าเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงวะ
กินหม่าล่าทำให้ชาลิ้น แต่ถ้าให้เราลงลิ้นเธอจะชาไปทั้งตัว
โอเคผมตอนนี้หม่าล่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหน้าตามันก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองมาชิมแบบจริงๆกันดูอีกสักครั้งนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเนี่ยทุกคนโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็หม่าล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำการชิมเลยนะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับไปลองกันดูเลยดีกว่าขอไส้แล้วกัน
ชิมนะครับ ผมขอเนื้อแล้วกันนะครับ
นี่มัน เนื้อหมู
นี่มัน
ผมช้อนนะครับผม
ครับ
เอาครับจังหวะนี้คือลองชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติเนี่ยมันจะชาลิ้นอย่างที่ไอ้จ๊อบพูดหรือเปล่า
อืม
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยจริงครับทุกคนหัวชานี้เปิ
สุดยอดไปเลยครับผม
ดร้านได้เลยอ่ะจริงๆอ่ะน้ำมะยมไม่ใช่อะไรนะ
สุดยอดครับผม
น้ำลำไยน้ำลำไย
น้ำลำไยฮะน้ำลายยายไหลย้อย
ผมว่าโอเคเลยนะครับ ลองไปทำตามก็ได้นะครับ
โอเคครับผมทุกคนคือวันนี้เนี่ยเป็นคลิปชิวๆนะครับมาแบบตั้งแคมป์อยู่ในข้างๆกับ ดาวยูเรนัสนะครับ ซึ่งมันเป็นดาวที่ห่างไกลจากมวลมนุษยชาตินะครับเราก็มากินหม่าล่าตรงนี้ก็เป็น feel ที่ดีนะฮะคือไม่มีใครทำได้อะจ๊อบก่อนไปคลิปขอสักคำคมได้ไหม
ยูเรนัสนั่นอยู่ห่างไกลแต่ถ้าเธอมีใจเราจะไม่ห่างกันนะครับ
เชียบ
โอเคผมก็วันนี้เนี่ยเป็นรายการอะไรวะลืมชื่อ <laughs> รายการอะไร
ว่างแล้วจัดนะครับ
อ่ะ
ว่าแล้วจัดนะครับซึ่งเป็นรายการ EP แรกคืออันเนี้ยมันทำแบบอาจจะดิบๆหน่อยอาจจะไม่มีอะไรแต่เนื้อไม่ดิบนะฮะทุกคน
เนื้อสุกเนื้อสุก
คือ
สุกอยู่นะครับ
<laughs> คือวันนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่เป็นคลิปแรกนะครับอาจจะทำแบบเล่นๆดูแต่ว่าถ้าทุกคนอยากให้มาทำอีกนะครับอาจจะมี EP 2 แล้วอาจจะดูดีกว่านี้นะทุกคนคืออันนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำนะครับซึ่งคนมันอาจจะมีมุกมีอะไรแพรวๆกว่านี้ทุกคนก็ลองกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มานะครับว่าอยากเจอพี่จ๊อบกับพี่แบงค์หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นวงเก่าจากแบงค์วงแคลสนะครับแต่ว่าออก
ตั้งใจ ออกจากตัวมาครับ
ผ่านตัวมาแล้วนะครับ
เหินออกมา
ห่างไกลนะครับไหนขอสักบทเพลงนี้
ห่างแล้วห่างเลย
โอเคผมก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
กรม